เคสมีเสียงวีวีเหมือนคลื่นไฟฟ้าในหู เป็นตลอดเวลาทรมานมากๆรักษาอย่างไรให้หายนะครับเคสนี้ก็เป็นเกี่ยวกับโรคเสียงดังในหูที่มาปรึกษา Mor-A นะครับว่าตัวเองนั้นมีเสียงเหมือนวีวีนะครับเหมือนคลื่นไฟฟ้าอยู่ในหัวแล้วก็ดังตลอดเวลา รู้สึกว่าตัวเองนั้นทรมานมากๆเลยนะครับก็ อยากจะหายนะครับแล้ว Mor-A นะครับมีแนวทางการรักษาอย่างไรให้หายนะครับส่วนตัวผมนะในการรักษาคนไข้โรคเสียงดังในหูนั้น ผมเองก็มีประสบการณ์มา16 ปี 16-17 ปีนะครับก็ขอยืนยันนะครับว่าโรคเสียงดังในหูนั้นมันมีแนวทางที่สามารถรักษาให้หายได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นโรคถึงทางตันที่ รักษาไม่ได้เลยนะครับแม้ว่าคุณหมอแพทย์แผนปัจจุบันนะครับท่านก็รักษาเต็มที่แล้วก็รักษาของประคองอาการนะครับแต่ด้วยประสบการณ์ของผมที่รักษามาอย่างยาวนานแล้วก็มีความชำนาญในการรักษาโรคนี้นะครับก็ขอยืนยันนะครับว่า โรคนี้มันรักษาให้หายได้นะครับท่านใดที่เป็นอยู่ทรมานนะครับอายุของคนที่เป็นนั้นไม่ได้เป็นในคนแก่นะครับบางท่านเนี่ยผมเจอ 21 22 23 24 25 29 ปี ก็เจอแล้วนะครับอายุมันไม่ได้สำคัญเลยเกี่ยวกับโรคนี้เป็นได้ ทุกช่วงอายุนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับไม่ต้องรอให้แก่นะครับไม่ใช่ว่าตัวเส้นประสาทหูเสื่อมมันจะเสื่อมตอนที่อายุเรา 60-70 ไม่ใช่นะครับ มันเกิดขึ้นใน ทุกช่วงอายุเลยผมเจอ10 ขวบก็มี15 ขวบก็มีนะครับเป็นโรคที่เป็นแล้วทรมานนะครับท่านใดที่ เป็นอยู่นะครับพอมาฟังไลฟ์ Mor-A ก็อยากจะให้เอาแนวทางในการรักษาของผมเนี่ยไปปรับใช้ดูนะครับนะเพราะว่า แนวทางการรักษาของผมนั้นนะครับผมเองก็จะใช้ยาแผนโบราณนะครับ แล้วก็ปรับกันอยู่กันกินใหม่นะครับงดอาหารแสลงอย่างเคร่งครัดและออกกำลังกายนะครับท่านใดที่ยังไม่พร้อมในเรื่องของค่ายานะครับการรักษาด้วยยาแล้วก็มี Mor-A ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับท่านก็เอาแนวทางในการรักษาเกี่ยวกับเรื่องของการปรับกันอยู่กันกินใหม่นะครับงดอาหารแสลงอย่างเคร่งครัดและออกกำลังกายไปใช้ได้เลยนะครับอาการท่านจะค่อยๆทุเลาลงนะครับแม้ว่า มันอาจจะยังไม่หายขาดเท่ากับการใช้ยาแต่ว่าก็ทำให้ท่านดีขึ้นแน่นอนนะครับโรคเสียงดังในหูนะฮะมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรแล้วทำไม แนวทางการรักษาของ Mor-A นั้นมันถึงหายได้นะครับก็อยากจะเล่าให้ท่านฟังนะครับนะฮะ จากการที่ผมอยู่กับคนไข้มาอย่างยาวนานนะครับก็พบว่าสาเหตุหลักๆของโรคนี้นะครับก็คือเกิดจากตัว เลือดของคนไข้นั้นความเข้มเลือดของคนไข้นั้นค่อนข้างออกไปทางจางนะครับอาจจะยังไม่ถึงเลือดจางเลยแต่อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างออกไปทางจางนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เรามีภาวะเลือดค่อนข้างจางเป็นเวลาติดต่อกันหรือเลือดค่อนข้างจางเป็นเวลาติดต่อกันนะครับมันจะส่งผลให้ฮอร์โมนของเรานั้นทำงานผิดเพี้ยนขึ้นมานะครับโดยปกตินะฮะ ตัวฮอร์โมนของเรานะครับ ฮอร์โมนที่สำคัญเกี่ยวข้องกับโรคเสียงดังในหูนั้นก็คือนะฮะฮอร์โมนเมลาโทนินนะครับคนที่เป็นโรคเสียงดังหูนั้น ด่านสำคัญเลยก็คือเรานอนไม่หลับกันนะครับเรานอนไม่หลับมันหลับไม่ได้แล้วก็เสียงดังตลอดเวลาเลยนะครับแม้ว่าคุณหมออาจจะจ่ายยานอนหลับมาให้ในที่สุดแล้วมันจะนอนไม่หลับเราต้องนอนฟังเสียงเนี้ยดังตลอดเวลาเลยนะครับฮอร์โมนที่มันแปรปรวนไปเปลี่ยนแปลงไปนะครับพอเรามีภาวะเลือดค่อนข้างจางนะที่เห็นในชัดในกลุ่มโรคเสียงดังหูก็คือฮอร์โมนเมลาโทนินนะครับฮอร์โมนเมลาโทนินเนี้ยนะครับ มีหน้าที่ ควบคุมการนอนหลับของเราแต่เมื่อไหร่ที่ความเข้มเลือดของเรานั้นเริ่มจางลงนะครับฮอร์โมนตัวนี้จะลดน้อยลงมันจะทำให้เรานอนไม่หลับนะครับเมื่อฮอร์โมนของเราแปรปรวนไปเรื่อยๆนะครับมันจะส่งผลให้ตัวภูมิในร่างกายของเรานั้นกลับมาทำลายตัวเองนะครับโดยปกติตัวภูมิในร่างกายของเรานั้นมีหน้าที่กำจัดเชื้อโรคสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาสู่ในร่างกายของเราแต่เมื่อใดก็ตามนะครับที่ ภูมิของเรานั้นนะครับทำงานผิดเพี้ยนนะฮะจะกลับมาทำลายตัวเองนะฮะนะครับ นะ ตัวสำคัญนะฮะตัวสำคัญ ในเรื่องของภูมินะครับนะก็คือภูมิมันจะกลับมาทำลายตัวกล้ามเนื้อและข้อต่อของเรานะครับในส่วนตรงนี้มันจะส่งผลให้ นะครับพวกเรานั้นมีการปวดตามร่างกายปวดตามข้อนะครับ ไปเรื่อยๆในระยะเบื้องต้นนะครับผมเองก็จะใช้คำว่าร่างกายของเรานั้นมีภาวะนะครับมีภาวะมีแนวโน้มเป็นโรครูมาตอยด์นะครับเป็นโรครูมาตอยด์นะฮะมันจะปวดตามเนื้อตามตัวนะครับ แต่นานๆเข้าไปผมเองก็พบว่านะครับเป็นโรคเสียงดังเป็นโรครูมาตอยด์เลยนะจากที่มีแนวโน้มแต่พอเรา ร่างกายของเราไม่แข็งแรงนะครับภูมิทำลายไปเรื่อยๆมันก็เกิดเป็น โรครูมาตอยด์ขึ้นมานะครับรูมาตอยด์กับโรคเสียงดังหูเนี้ย หลายท่านเลยคนไข้ที่มาปรึกษาและคนไข้ที่รักษากับผมนะครับมีเยอะไหมมีเยอะนะครับเป็นทั้ง รูมาตอยด์และเกิดเสียงดังในหูหรือเป็นคู่กันเลยนะครับนะ ภูมิของเรานะฮะถ้าภูมิของเรานั้นทำลายตัวผิวหนังมันจะทำให้ผิวหนังของเรานั้นเกิดการผื่นคันแพ้ง่ายขึ้นมานะครับเป็นลักษณะแบบเป็นเรื้อรังเลยผิวหนังของเราจะอักเสบนะครับ หรือเป็นชั่วคราวเป็นแล้วก็หายยากนะครับ นอกจากนั้นนะภูมิของเรานั้นบางทีแต่ส่วนใหญ่จะหลายๆท่านเลยก็คือทำลายที่ใบหน้าของเราก็ทำให้ผิวหนังที่ใบหน้าของเรานั้นเกิดการอักเสบก็เกิดฝ้าเป็นปื้นขึ้นมานะครับ นอกจากนั้นนะครับส่วนใหญ่ก็จะทำลายตัวหนังศีรษะของเราด้วยนะครับหนังศีรษะของเราก็จะเป็นตุ่มคันแพ้ง่ายแล้วก็ บางทีแต่โดยส่วนใหญ่นะครับก็คือผมจะเริ่มร่วงนะครับเริ่มร่วงมากกว่าผิดปกติมากกว่าปกตินะครับอาจจะร่วง แล้วก็ภูมิของเรานั้นก็ทำลายตัวระบบอวัยวะภายในปอดตับม้ามไตหัวใจ รวมถึง <coughs> ตัวโครงสร้างของหูของเรานะครับโครงสร้างของหูของเราหูของเรามีหน้าที่รับคำสั่งการเรื่องของการได้ยินและแปลประมวลผลนะครับ นะ ตัวโครงสร้างหูของเรานั้นก็ประกอบด้วยตัวกระดูกชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับหลอดเลือดเส้นประสาทรวมถึงสมองที่ควบคุมการสั่งการแปลผลต่างๆนะครับ ตัวภูมิในร่างกายของเรานั้นก็จะทำลายตัวระบบโครงสร้างของหูของเราไปด้วยจริงๆก็คือทำลายทุกส่วนในร่างกายของเรานะครับตัวกล้ามเนื้อข้อต่อนะครับผิวหนังระบบอวัยวะภายในทั้งหมดจะถูกทำลายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับจากที่เรามีภาวะเลือดค่อนข้างจางในเบื้องต้นก่อนนะก็ทำลายไปเรื่อยๆเสร็จปุ๊บนะฮะ สิ่งที่เรา จะสังเกตได้ก็คืออะไรบ้างครับเวลาที่ภูมิในร่างกายของเราทำลายตัวเองนะฮะเกิดการแพ้ภูมิขึ้นมานะครับ มันก็เกิดการอักเสบภายในขึ้นมานะครับมันจะเกิดการอักเสบภายในขึ้นมานะครับสิ่งที่เราเจอนะครับเราเจอ จากการอักเสบในร่างกายของเรานั้นนะครับเรามักจะมีไข้ต่ำๆนะครับมีไข้ต่ำๆตัวรุมๆร้อนๆนะครับตัวรุมๆร้อนๆ จะส่งผลให้ร่างกายของเรานั้นนะครับมี ภาวะหนึ่งก็คือเราทำให้เราต้องดื่มน้ำเข้าไปเยอะดื่มน้ำเข้าไปเยอะเพื่อดูดซับความร้อนก็ฉี่ออกดื่มน้ำเยอะก็ฉี่ออกแต่หลายท่านเกิดการท้องผูกตามมานะครับเกิดการท้องผูกตามมา มันเพราะว่าอะไรนะครับน้ำไปดูดซับความร้อนก็ฉี่ออกน้ำไปเลี้ยงลำไส้ใหญ่ของเรานั้นไม่เพียงพอมันเกิดการท้องผูกขึ้นมาตามมานะครับเกิดท้องผูกตามมาเลยนะครับอาหารต่างๆที่มีรสเผ็ดร้อนนะครับพวกพริกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดพวกเครื่องเทศต่างๆนะครับอาหารที่มี ฤทธิ์เผ็ดร้อนนะครับเราจะทานได้น้อยลงน้อย จะทานได้น้อยลงนะครับนะมันจะทาน ไม่ได้เยอะเหมือนเดิมนะฮะมันจะทานออกไปทางจืดเลยนะครับออกไปทางจืดเลยนะฮะ ตัวเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราดื่มน้ำไม่เพียงพอนะครับดื่มน้ำไม่เพียงพอจะทำให้เกิดการร้อนใน เกิดแผลในปาก ดื่มน้ำไม่เพียงพอพักผ่อนไม่เพียงพอมีความเครียดนะครับร่างกายของเราก็จะยิ่งอักเสบแผลในปากก็จะเกิดขึ้นแบบเรื้อรังเลยนะครับแบบ ไม่จบไม่สิ้นเลยนะฮะนะครับนอกจากตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของเลือดจางแล้วนะครับใน การรักษาจริงนะครับพอเราไปดูคนไข้ในเรื่องของตัวค่าไขมันในเลือดนะครับไขมันเลือดหลายท่านเลยนะครับที่ผมเจอก็คือมันค่อนข้างจะปริ่มสูงหรือไขมันนั้นเลือดค่อนข้างสูงนะครับค่อนข้างสูงนะฮะ เราก็ทราบนะครับว่าไขมันเลือดของเราค่อนข้างสูงนะไขมันเนี้ย นะครับมันก็จะไปอยู่ตามที่เป็นส่วนเกินนะครับที่มันเกินมานะฮะมันก็จะ ไปอยู่ตามหลอดเลือดของเรานะฮะในเซลล์ตับในผิวหนังในทุกส่วนในร่างกายของเรานะก็จะกระจายไปนะครับแล้วก็อยู่ในหลอดเลือดของเรานะครับ การที่มีไขมันเลือดของเราสูงนั้นมันก็ไปขวางทางการเดินเลือดของเราการหมุนเวียนเลือดของเราต่างๆนะครับมันก็ ไม่ดีพอเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ ใน หลายท่านเลยนะครับที่เป็นโรคเสียงดังในหูนะฮะพอ เราเป็นไปนานเข้านานเข้านะครับมันสามารถเกิดเป็นเนื้องอกในสมองได้ไหมได้นะครับเกิดเป็นเนื้องอกที่เส้นประสาทหูได้ไหมได้นะครับอยู่ที่ระยะเวลาหรือปัจจัยต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับคนไข้แต่ละท่านนะครับแต่ว่ามันมีแนวโน้มที่สามารถเป็นไปได้นะครับเพราะว่าอะไรนะครับ นะฮะในกลุ่มโรคแพ้ภูมิตัวเองหรือ รูมาตอยด์ SLE นะครับเราก็จะดีนะครับว่าตัว rheumatoid node นะครับ rheumatoid node ก็คือบริเวณไหนที่ร่างกายเรานั้นอักเสบนะครับประกอบกับร่างกายของเรานั้นจะสะสมไขมันก้อนเล็กขึ้นมานะครับก็ฟอร์มตัวขึ้นมาถ้ามันเกิดที่ตัวเนื้องอกในสมองของเรานะครับ มันก็เป็นเนื้องอกที่สมองหรือเนื้องอกที่เส้นประสาทหูของเรานั้นสามารถเกิดขึ้นได้ไหมก็เกิดขึ้นได้จากปริมาณไขมันที่เราค่อนข้างจะสูงหรือไขมันสูงปี๊ดเลยเป็นเวลาติดต่อกันนะครับเลือดจางไม่พอนะแต่หลายๆท่านผมก็เจอว่านะครับไขมันเลือดค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันนะฮะ นะครับ สิ่งสำคัญนะครับสิ่งสำคัญที่ทำให้ร่างกายของเราอักเสบทำให้โครงสร้างหูของเรานั้นอักเสบนะครับหลายท่านอาจจะไม่ทราบนะฮะ แต่นะครับพอผมเองรักษาคนไข้มาอย่างยาวนานก็พบว่านะครับตัวอาหารแสลงนะอาหารแสลงนะครับเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ไปเร่งให้ร่างกายของเราอักเสบรวมถึงโครงสร้างหูของเรานั้นเกิดการอักเสบขึ้นมานะครับ อาหารแสลงนะครับเป็นกฎธรรมชาติที่ Mor-A แพทย์แผนไทยนั้นไม่ได้เป็นคนกำหนดขึ้นมานะครับเราจะทราบหรือไม่ทราบเราจะยอมรับหรือไม่ยอมรับก็ตามนะครับแต่รักษาคนไข้จริงพอซักประวัติเยอะๆนะครับแบบละเอียดเลยก็จะรู้ว่าที่ผ่านมานะครับชีวิตประจำวันของคนไข้นั้นทานแต่อาหารแสลงนะฮะอาหารแสลงก็อย่างเช่นนะครับปลาร้าปลาเจ้าผักดองหน่อไม้ผลไม้ดองอาหารทะเลเครื่องในไข่เห็ดเบเกอรี่นะครับพวกธัญพืชพวกเนื้อวัวเนื้อควาย นะฮะกุ้งหอยปูนะครับน้ำจืดน้ำเค็มนะเหมือนกันนะฮะ แล้วก็กุ้งหอยปึ้งหมูทูปูน้ำจืด เป็นของน้ำเค็มนะฮะก็เหมือนกันนะครับ น้ำจืดน้ำเค็มเหมือนกันนะกุ้งหอยปึ้งปูทูนะฮะ อาหารเหล่านี้นะครับเป็นอาหารที่พวกเราคุ้นเคยอย่างเช่นไข่อย่างเงี้ยนะครับไข่ดีมีประโยชน์นะครับแต่พอร่างกายของเราเกิดภาวะเสียสมดุลนะครับเกิดการอักเสบแล้วไข่ที่ดีมีประโยชน์นั้นก็จะไปกระตุ้นร่างกายของเรานั้นให้อักเสบมากขึ้นนะครับพอกระตุ้นมากขึ้นนะครับกระตุ้นไปนะครับท่านทราบไหมครับว่าคนที่เป็นเสียงดังในหูนั้นเราทานอาหารแสลงผิดแม้แต่คำเดียวเสียงดังในหูก็จะดังขึ้นแล้วแบบไม่หายเลยคิดดูว่าถ้าเราไม่ทราบว่าอาหารการกินที่เราทานไป2มื้อ3มื้อ4มื้อ5มื้อนะฮะหรือแม้แต่ของว่างก็ตามของว่างเป็นพวกขนม นะครับพวกนี้นะฮะมันก็ทำให้หูของเรานั้นดังดังดังตลอดเวลาไม่มีวันจบสิ้นเลยนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวอาหารแสลงนั้นมันเป็นกฎธรรมชาติไม่ได้ Mor-A ไม่ได้เป็นคนกำหนดขึ้นมานะครับมันเป็นธรรมชาติเราจะยอมรับหรือไม่ยอมรับก็ตามผิดคำหนึ่งนั้นเสียงดังหูก็ดังตลอดเวลาเลยนะครับนะสิ่งที่เราทานได้นะครับนะฮะสิ่งที่เรามันมีของหลายเยอะแยะเลยที่เราทานไม่ได้แต่สำคัญที่สุดก็คือเราจำเฉพาะสิ่งที่เราทานได้ก็พอนะครับสิ่งที่เราทานได้ไม่แสลงนั้นก็คือหมูนะครับเนื้อหมูหมูเป็นก็เป็นหมูสันในหมูเนื้อแดงนะครับอย่าเอาหมู3ชั้นนะฮะ หมูเนื้อแดงหมูสันในหมูสับนะครับ ให้ทานแล้วก็ปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองเช่นหลอดสีขาวนะครับตัดไว้4อย่างนี่ก็คือหมูนะครับปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวให้ทานในสัดส่วน 60-70% ส่วนผักที่ทานได้ก็คือผักกาดขาวผักคะน้ากวางตุ้งกระหล่ำปีถั่วฝักยาวผักชี นะฮะผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกระหล่ำปีถั่วยาวผักชีกวางตุ้งก็เป็นกวางตุ้งต้นโตคะน้าต้นโตนะต้นสูงนะครับ ให้ทานในสัดส่วน 30-40% นะฮะ แล้วก็ปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองเกลือก็ขอให้เป็นเกลือสีขาวนะครับเกลือแกงธรรมดานะฮะเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองนะครับ ผลไม้ทาน 2-3 ชิ้นก็คือแอปเปิลกับฝรั่งหรือไม่ทานก็ได้นะครับเราเน้นทานกับข้าวแล้วกับข้าวทุกอย่างนะครับเน้นว่าเราต้องทำเองนะครับอย่าไปซื้อเขาถ้าไปซื้อเขาต้องสั่งแม่ค้าว่าใส่อะไรได้บ้างนะครับถ้าเราบอกว่าเราไม่มีเวลานะครับเรายุ่งนะครับเราไม่สามารถทำกับข้าวเองได้นะครับโอกาสที่เราจะหายจากเสียงดังในหูเนี้ยแทบจะไม่มีเลยนะครับต้องทำเองนะฮะอย่าไปซื้อเขานะครับโดนหายแสลงคำหนึ่งก็ดังแล้ว นะครับ นะฮะ ตัวอาหารแสลงนะครับถ้าเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะครับที่อย่างคุณผู้หญิงนะที่โสดไม่แต่งงานนะครับไม่มีเพศสัมพันธ์ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าคุณผู้หญิงที่มีเพศสัมพันธ์นะฮะมีเพศสัมพันธ์มีแฟนมีสามีนะฮะการมีเพศสัมพันธ์นั้นก็ถือเป็นเรื่องปกติธรรมดาของคนมีครอบครัวนะครับแต่ว่า นะฮะเวลาที่ มีกิจกรรมกันนะครับคุณสามีก็หลั่งเข้าไปในช่องคลอดของคุณผู้หญิงนะครับคุณผู้หญิงก็ได้รับอาหารแสลงเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าอะไรอาหารต่างๆที่สามีของเราทานเข้าไปนะครับทานเข้าไปนั้นนะก็เอาผลิตไว้เป็นน้ำเชื้อเป็นอสุจินะครับเป็นสารคัดหลั่งต่างๆแล้วก็เข้าไปในช่องคลอดของคุณผู้หญิงช่องคลอดของผู้หญิงก็กักไว้แล้วก็ดูดซับเข้าไปใช้นะครับก็เป็นกฎธรรมชาติก็ทำให้คุณผู้หญิงนั้นได้รับอาหารแสลงสองทางก็คือจากทางที่เราเองนะครับทานเองกับจากสามีด้วยนะครับอันนี้นะครับก็ขอแนะนำให้คุณ ผู้ชายสวมถุงยางอนามัยนะครับอันนี้ก็สำคัญนะฮะ นะครับ นอกจากตัวอาหารแสลงเป็นตัวการสำคัญที่ไปเร่งการอักเสบทำให้ภูมิในร่างกายของเราผิดเพี้ยนแล้วนะครับนะฮะในกลุ่มโรคแพ้ภูมิตัวเองนะนักวิทยาศาสตร์ก็พบว่าการที่ร่างกายของเรานั้นได้รับเชื้อไวรัสแบคทีเรียนะครับไวรัสแบคทีเรียนะครับ เข้าไปนะครับเชื้อเหล่านี้นะครับพอเข้าไปในร่างกายเขาก็จะสร้างสารพิษขึ้นมาสารพิษเหล่านั้นนะครับ เขาก็จะไปกระตุ้นภูมิร่างกายของเรานั้นให้ทำงานผิดเพี้ยนมากขึ้นมากขึ้น นะครับโดยเฉพาะ 5-6 ปีที่ผ่านมานะครับหลายท่านก็ มีการระบาดของไวรัสนะครับหลายท่านก็ติดเชื้อไวรัส แต่ส่วนใหญ่นะครับก็ ต้องได้รับไวรัสทางการแพทย์2ครั้ง3ครั้ง4ครั้ง5ครั้งนะครับหลายท่านเลยนะครับที่ทั้งติดไวรัสโดยตรงแล้วก็ต้องได้รับไวรัสทางการแพทย์นะครับแต่หลังจากนั้นร่างกายอ่อนแอมากๆเลยนะถามบอกว่าเกี่ยวข้องไหมนะครับในประสบการณ์ที่ผมรักษามานั้นนะพบว่ามันเกี่ยวข้องกันโดยตรงนะครับแต่ว่ามันผ่านไปแล้วนะครับแล้วก็ ไม่ต้องกังวลนะครับเรามา ฟื้นฟูร่างกายของเรานะครับให้ดีนะฮะนะครับ สิ่งที่หลายท่านอยากหายนะครับอยากหายนะครับก็คือเราต้องรู้วิธีว่าจะรักษาตัวเองอย่างไรให้เสียงดังในหูหายไปนะครับนะในทางคลินิกผมเองก็มียาแผนโบราณนะครับก็คือยาชุดแรกก็คือยาชุดปรับสมดุลที่จะไปหยุดภาวะการอักเสบภายในเรื้อรังของเรานะครับหลายท่านเลยนะครับที่ตั้งใจรักษาแล้วก็ไม่ดื้อนะฮะ สักประมาณ10วัน5วัน10วัน15วัน20วันหรือเดือนหนึ่งนะครับก็พบว่าเสียงดังในหูนั้นก็ค่อยลดลงแล้วนะครับลดลงแล้วนะอาจจะมีลดลงเวลาที่ไปเจอของแสลงนะครับมันอาจจะขึ้นนะฮะแต่ ทำให้เราเองนะครับมีกำลังใจมีแนวทางในการรักษานะครับนะถ้าเราทานอาหารทานยาไปนะครับแล้วก็ทานอาหารตามที่ Mor-A บอกอย่างเคร่งครัดนะครับทำไปนะครับอาหารแสลงคำนึง Mor-A จะพูดเสมอนะครับว่าอย่าเข้าปากนะครับกับข้าวต้องทำเองถ้าเราทำได้แบบนี้นะครับเสียงดังหูของเราจะค่อยลดลงลดลงลดลงอยู่ได้แบบสบายๆเลยนะครับ นะ เห็นผลไวไหมอย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้าเรามีวินัยนะครับมันก็เห็นผลนะฮะเป็นคนไข้ Mor-A แล้วนะครับต้องส่งการบ้านกับข้าวที่ทานส่งให้หมอดูทุกมื้อทุกวันนะครับนะฮะ ตัวยานะครับยาชุดแรกก็คือยาชุดปรับสมดุลนะฮะ ยาชุดนี้นะครับใช้เวลา33วันถึง35วันนะครับ นะเราก็ทานไปนะฮะ หลังจากนั้นนะครับเราก็ตามด้วยยาชุดฟื้นฟูก็คือนะครับยาชุดฟื้นฟูนะก็เป็นยาที่จะไป จัดการระบบการอักเสบในร่างกายของเรานะครับช่วยเพิ่มการไหลเวียนในเลือดของในร่างกายของเรานะครับให้เลือดลมของเราเดินดีขึ้นนะ เราก็ทานยาชุดนี้ไปเรื่อยๆจนเราร่างกายของเราแข็งแรงการอักเสบค่อยๆลดลงลดลงร่างกายของเราแข็งแรงมากขึ้นมากขึ้นนะครับในที่สุดนะครับเสียงดังในหูของเราก็จะเริ่มค่อยๆหายขาดไปหายขาดไปแต่ถามว่าใช้เวลาไหมใช้เวลาแต่ว่า แนวทางการรักษาที่ Mor-A บอกให้ไปนะครับนะฮะมันจะเห็นผลไวมากนะครับส่วนนะฮะส่วนที่สำคัญนอกจากยาแล้วก็คือในเรื่องของการปรับการอยู่การกินใหม่นะครับกินยังไงล่ะคุณหมอนะครับอย่างที่บอกไปนะว่าสิ่งที่เราทานได้ก็คือหมูนะครับหมูเนื้อแดงหมูสันในหมูสับบ้างนะครับหมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวนะครับแล้วทานในสัดส่วน 60-70% ส่วนผักก็คือผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วยาวผักชีนะครับเราทานในสัดส่วน 30-40% ปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองแล้วก็ผลไม้ก็แอปเปิลกับฝรั่งทานพอล้างปากหรือไม่ต้องทานก็ได้นะครับ กับข้าวเราทำเองนะครับเราทำเอง นอกเหนือจากนี้นะครับเราไม่เอาเข้าปากหรือไม่ทานก็คือจัดเป็นอาหารแสลงนะครับอาหารแสลงไปเร่งการอักเสบทำให้หูของเราดังขึ้นเราก็ไม่ต้องไปทานมัน นะครับการที่ Mor-A เน้นให้คนไข้ทานโปรตีนนะครับทานโปรตีนก็คือ 70% ผัก 30% นะครับเป็นโปรตีนกับผักที่ไม่แสลงนะฮะย้ำนะฮะนะครับทุกประโยคเลยนะครับหมอจะย้ำนะฮะอาหารที่ไม่แสลง นะครับตัวโปรตีนที่เราทานเข้าไปนะครับร่างกายของเรานั้นก็จะย่อยๆพอย่อยเสร็จปุ๊บก็ได้กรดอะมิโนขึ้นมาส่วนผักก็ให้วิตามินและก็ตัวไฟเบอร์นะครับวิตามินเหล่านั้นเราจะเรียกว่า cofactor นะครับร่างกายของเรานั้นจากกรดอะมิโนรวมกับ cofactor แล้วมีเอนไซม์ในร่างกายของเรานั้นทำงานนะครับร่างกายของเรานั้นก็จะสังเคราะห์สายโปรตีนขึ้นมาสายโปรตีนที่ได้ก็เป็นฮอร์โมนเป็นเม็ดเลือดเป็นภูมิคุ้มกันเป็นกล้ามเนื้อและก็การซ่อมแซมต่างๆนะที่ของโปรตีนที่ทำหน้าที่เขาก็ทำหน้าที่ไปนะครับมันก็ส่งผลให้ความเข้มเลือดของเรานั้นค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเมื่อความเข้มเลือดของเราเพิ่มขึ้นฮอร์โมนเมลาโทนินของเรานั้นจะเพิ่มตามแล้วเราจะนอนหลับได้นะครับทุกคนอยากได้มากเกี่ยวกับโรคเสียงในหูคืออยากให้มันนอนหลับนะครับอยากให้มันนอนหลับได้เป็นปกติมันทรมานมันนอนไม่ได้นะครับเราเองจะค่อยๆนอนหลับเพื่อหลับยาวขึ้นยาวขึ้นยาวขึ้นนะฮะเมื่อไหร่ที่เรานอนหลับได้ ยาวขึ้นลึกขึ้นนั่นแหละครับเป็นสัญญาณที่จะทำให้เสียงดังหูของเรานั้นลดลงแล้วก็ค่อยๆหายไปนะครับ <coughs> นะฮะ ตัว ความเข้มเลือดที่มันเพิ่มขึ้นนะครับนะฮะ สารอาหารที่อยู่ในระบบเลือดของเรานั้นก็จะดีตามนะครับเลือดของเรานั้นก็จะเอาร่างกายของเรานั้นก็จะเอาเลือดนะครับไปเลี้ยงเซลล์อวัยวะภายในร่างกายของเรารวมถึงตัวระบบโครงสร้างหูของเราที่เป็นปัญหาโครงสร้างสมองที่มีปัญหานะครับร่างกายของเรานั้นก็จะเอาสารอาหารเหล่านั้นไปฟื้นฟูเซลล์นะครับที่เป็นโครงสร้างเรื่องของหูของเรานะครับ ส่วนนะครับส่วนข้าวเองนะครับ Mor-A ไม่ได้พูดบนข้าวนะฮะข้าวนะครับขอให้ทานข้าวสวยนะครับ2ช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องนะครับนะข้าวสวย2ช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องนะครับหลายท่านบอกว่าถ้าอยากหายไวทำไงคุณหมอนะครับเน้นปลาช่อนปลาทับทิมเลยนะครับกับผักที่ผมบอกไป อัตราส่วน70ต่อ30แล้วข้าวไม่ต้องทานเลยนะครับข้าวไม่ต้องทานนะฮะไม่ว่าจะเป็น ข้าวแบบไหนนะครับแต่ถ้าท่านใดไม่คุ้นข้าวนะครับทานเฉพาะข้าวสวยนะครับ2ช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้อง นะครับเพราะอะไรนะครับเพราะอะไรมีเหตุผลอะไรล่ะคุณ Mor-A นะครับถ้าเราไปดูในเรื่องของชีวเคมีในร่างกายของเรานะครับ สารอาหารที่เราทานเข้าไปไม่ว่าจะเป็นตัวโปรตีนนะครับคาร์โบไฮเดรตไขมันสารอาหารเหล่านี้นะครับก็จะเป็นตัวที่ให้พลังงานนะครับพอทานเข้าไปเสร็จปุ๊บร่างกายของเรานั้นก็จะย่อยแล้วก็เผาผลาญสันดาปเป็นพลังงานออกมา พลังงานเหล่านั้นนะครับร่างกายของเราก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราการเดินการเหินการวิ่งการทำงานนะครับใช้พลังงานจากอาหารที่ เราทานเข้าไปนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราเองนั้นใช้พลังงานไม่หมดนะครับร่างกายของเรานั้นจะเปลี่ยนไปอยู่ในรูปของพลังงานสำรองและอยู่ในรูปของไขมันในที่สุดไขมันก็จะแทรกตามหลอดเลือดของเรานะครับตามใต้ผิวหนัง ตัว ใต้ผิวหนังนะครับรวมถึงช่องท้องทุกส่วนนะครับโดยและก็อยู่ในหลอดเลือดของเรา นะครับพออยู่ในหลอดเลือดของเรานะหลอดเลือดเข้าหัวใจนะครับก็ไม่ดีนะฮะอยู่ในหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงสมองของเราและหลอดเลือดที่อยู่ในโครงสร้างหูของเรานั้นนะครับมันก็ไม่ดีนะครับมันเกินค่ามาตรฐานนะครับ พอเรา ทานแป้งน้ำตาลน้อยนะครับพอเราทานแป้งน้ำตาลน้อยเสร็จปุ๊บนะครับ ตัวแป้งน้ำตาลเองนะครับ Mor-A รวมถึงอะไรบ้างครับนอกจากตัว ข้าวเนาะนะครับข้าวนะแม้ทั้งข้าวสวยหมอให้ทานแค่2ช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงอย่าไม่ต้องข้าวเหนียวไรเบอรี่ข้าวกล้องกล้วยสับปะรดมะละกอฟักทองเผือกมันข้าวโพดเบเกอรี่ลูกเดือยธัญพืชนะครับรวมถึงผลไม้อื่นๆนะฮะ Mor-A จะให้งดนะครับงดเพื่ออะไรนะครับเพื่อให้ร่างกายของเรานั้นเริ่มขาดแป้งน้ำตาลหรือคาร์โบไฮเดรตนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายของเรานั้นเริ่มขาดแป้งน้ำตาลหรือคาร์โบไฮเดรตนะครับร่างกายของเรานั้นจะมองหาเอา ตัวพลังงานรูปที่2ก็คือโปรตีนนะครับมาเผาผลาญเป็นพลังงานแต่ ในความเป็นจริงร่างกายของเรานั้นจะสงวนไว้ก่อนร่างกายของเรานั้นจะข้ามมาเอาตัวไขมันที่เป็นพลังงานสำรองที่เป็นส่วนเกินในร่างกายของเรานั้นเอามาเผาผลาญพลังงานแทนนะครับไขมันของเราจะก็ค่อยถูกดึงออกมาเผาออกมาใช้มาเผาผลาญเป็นพลังงานประกอบกับเราต้องออกกำลังกายนะครับคนที่เป็นโรคเสียงดังในหูถ้าไม่ออกกำลังกายหมอบอกได้เลยนะครับว่าไม่มีทางหายนะครับออกกำลังกายสำคัญมากๆนะครับถ้าคนมีอายุหน่อยนะครับข้อเข่ามีปัญหาก็ใช้ค่อยๆใช้ปั่นจักรยานไฟฟ้าให้หัวใจนั้นเต้นตึบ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 นะครับหรือ วัยรุ่นหน่อยนะครับก็ไปเล่นกีฬาไปออกกำลังกายนะครับก็เน้นทั้ง cardio นะครับการ วิ่งการเดินการเล่นกีฬานะครับให้หัวใจมันเต้นตึบๆแบบนั้นเขาเรียกเป็นแบบ cardio นะฮะ cardio นะครับ แล้วก็ สำคัญอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ weight training นะครับเรื่องของการยกน้ำหนักนะการใช้แรงต้านต่างๆนะครับ bodyweight นะครับก็สำคัญนะครับนะฮะ หลายท่านเลยที่เล่นโยคะนะครับไม่ใช่ว่าโยคะไม่ดีนะฮะนะครับโยคะก็ดีนะครับเราเล่นกีฬาอย่างอื่นแล้วก็มาทำโยคะยืดเส้นยืดสายก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าจะใช้โยคะอย่างเดียวนั้นนะครับเท่าที่ประสบการณ์ของหมอ รักษาคนไข้มานะครับยังไม่เพียงพอนะฮะยังไม่เพียงพอเราต้องใช้ cardio นะครับและก็ weight training ควบคู่กันไปนะครับร่างกายของเรานั้นก็ดึงเอาไขมันออกมาเผาผลาญเป็นพลังงานนะครับหรือหลายท่านเลยนะครับที่มีอาการในเรื่องของเส้นเลือดในสมองก็ใกล้จะตีบหรือมีการ ฟอร์มตัวของไขมันก้อนเล็กที่อยู่ในสมองของเราหรือเกิดเป็นเนื้องอกในสมองแล้วมีเสียงดังในหูนะครับไขมันเหล่านี้จะถูกดึงออกมาใช้นะครับใช้นะครับเราก็ออกกำลังกายไปลดแป้งน้ำตาลไปแต่เน้นทานกับข้าวให้อิ่มหิวกินอิ่มหยุดไม่อดนะครับ มันก็จะทำให้นะครับความเข้มเลือดของเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะฮะการไหลเวียนเลือดของเราเริ่มดีขึ้นร่างกายของเรานั้นมีเวลาซ่อมแซมตัวเองนะครับมากเข้ามากเข้ามันก็จะทำให้นะครับตัวเสียงในหูนั้นค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเองนะครับดีขึ้นดีขึ้นเองนะฮะแล้วก็ที่สำคัญอาหารที่นอกเหนือจากที่ Mor-A บอกนั้นคำเดียวก็อย่าเข้าปากนะครับไม่เอานะฮะนะครับไม่ต้องต่อรองนะครับมาอย่างอันนั้นกินได้ไหมอันนี้กินได้ไหมนะครับหมอก็จะตอบว่ามันทานไม่ได้นะครับมันทานไม่ได้เสียเวลานะครับจำเฉพาะที่ Mor-A บอกแล้วก็จดเอานะครับนะฮะแล้วก็ทานให้มันอิ่มนะฮะโรคเสียงดังในหูนี้ ทาน เยอะท้องอืดหูก็ดังนะครับทานน้อยทานไม่เพียงพอ ท้องเริ่มร้องเริ่มหิวนะครับลมออกหูหูมันก็ดัง นะครับเราต้อง แบบค่อยๆดูแลตัวเองไปนะครับนะกระบวนการรักษาโรคเสียงดังในหูนั้นถามบอกว่าซับซ้อนไหมนะครับสำหรับ Mor-A ก็ไม่บอกว่ามันไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับแท้จริงแล้วมันก็คือกลุ่มโรคแพ้ภูมิตัวเองนะครับแต่ว่ามันไปเกิด ที่โครงสร้างหูของเรานะครับกลุ่มโรคแพ้ภูมิก็คือโรครูมาตอยด์ SLE นี่แหละครับแต่ว่ามันไปเกิดที่โครงสร้างหูของเรานะครับแต่ว่าพอเราไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุของโรคมันนะครับปลายเหตุ มันก็จบนะครับหลายท่านที่มาเป็นคนไข้ Mor-A นะครับจะรู้ว่านะครับมันไม่ได้ยากเลยนะครับมันไม่ได้ยากที่จะหายเลยแต่ว่ามันยากที่ตัวเราเองนะครับว่าเราจะทำตามแนวทางที่หมอวางไว้ให้ได้แบบเคร่งครัดไหมนะครับเป็นคนไข้หมอแล้วหมอก็บังคับให้คนไข้นั้นถ่ายรูปกับข้าวที่ทานส่งให้หมอดูทุกมื้อทุกวันนะมีอะไรก็พูดคุยกันระยะทางไม่ได้เป็นอุปสรรคในการรักษาสำคัญที่เราเองนั้นมีวินัยมีความซื่อสัตย์ในการดูแลตัวเองหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับก็อยากจะฝากทุกท่านไว้นะครับอย่าท้อแท้อย่าสิ้นหวังนะครับมันรักษาได้นะครับมันไม่ได้จนหนทางขนาดนั้นหรอกนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับเป็นแรง เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ นะฮะแล้วก็ท่านใดนะครับที่รับชมผ่านช่อง YouTube ของ Mor-A แพทย์แผนไทยนะครับผมเองก็ฝากท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับหรือทาง Facebook Mor-A แพทย์แผนไทยก็ฝากท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับท่านใดที่อยากจะมาเป็นคนไข้ Mor-A นะฮะก็ติดต่อเข้ามาในทุกช่องทางที่ผมให้ไว้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ